ไปกันเถอะสกู๊ป
ไปก็ได้
อีกไม่กี่ทอดก็คงได้กลับได้แล้วนะสกู๊ป
วัน
ควันเหรอสวยแล้วบนหุ่นน่ะ ต้นไม้ไหม้จะหมดต้นแล้วอะ แบบว่ามันลอยมาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ภูเขาไฟ
ไม่ต้องเก็บแล้วฟืนเฟินรีบไปเจอคนอื่นกันเถอะ
มีอะไรกันเหรอแล้วไหนเราฟืน
แบบถ้าไม่รีบหนีออกจากนี่แล้วก็เราได้เป็นฟืนกันหมดนี่แหละ
หมายความว่าไงเหรอแช็กกี้
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเหรอ
ขอบคุณมากท่าทางกำลังเดือดซะด้วยสิ
อ๋อพอจะเดาได้แล้วว่าหนมสกูบี้อยู่ที่ไหนอะ ภาพวาดเมื่อกี้คือคำใบ้ว่าหนมสกูบี้อยู่ที่ไหน
แต่มันไกลมากเลยนะกว่าจะไปถึงคงหลายชั่วโมงเลยล่ะ
ถ้าอยากไปมันก็มีนะ
มีแมมมอสด้วยเหรอ
แมมมอสกับไดโนเสาร์มันอยู่คนละยุคกันแต่งานนี้หยุนหยวนละกัน
ขอไม่หยวนได้มาอย่างน้อยอีริกก็น่าจะเตรียมอานไว้ให้หน่อยก้นก้นระบมไปหมดแล้ว
งั้นขอให้ปรับปรุงกลิ่นด้วยก็ดีนะเฮ้ยจีทางโน้นเป็นไงกันบ้างนะ
แบบว่ามันน่าจะมีถุงอาเจียนให้คนเมาด้วยนะ
เถอะหน้าทนหน่อยเถอะหน้าอีกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว พอเห็นหนมสกูบี้ไหม
ไม่มีอ่ะเห็นแต่ควันเนี่ย กับลาวาด้วย
ดูมันโน้นสิ
มีลูกโทรแดกทิลติดอยู่อะ
น่าสงสารจัง
ภูเขาไฟมันจะปะทุอีกแล้วอะ
เปล่าพวกมาต่างหาก ขึ้นเขาเร็ว
ปลอดภัยแล้วล่ะ ทีเล็กซ์วิ่งไล่ได้แต่ปีนไล่ไม่ได้ โอ้ดูแม่โทรแดกทิลพยายามจะช่วยลูกมันน่ะ
อ้าวมันจะไปไหนล่ะสกู๊ป
ระวังนะสกูบี้
สวัสดีนะ นมละลูบี้
โน่นสกูบี้เจอหนูสกูบี้แล้ว
Here it comes, the big, big shark. He sees us in the dark. Dragons in my own backyard. I just gotta get away. Hello, Cyber Dream. Why you chasing me?